พี่ตาล ผู้หญิงเมื่อกี้มันเป็นใคร พี่บอกมาเลยนะ ยังไงวันนี้ฉันก็ต้องรู้ให้ได้
อย่ามาทำตัวน่ารำคาญไปหน่อยเลย หัดเจียมตัวซะบ้าง ดูหน้าเธอสิ ซีดอย่างกับแม่บ้าน
พี่ตาล พี่อย่าลืมนะ ว่าที่พี่มีทุกวันเนี้ยเพราะใคร ที่เนี่ยมันบริษัทของพี่ชายฉัน
ครับ
คุณอาร์ตคะ คือดิฉันมีเรื่องที่อยากจะพูด แต่ไม่รู้ว่าควรพูดหรือเปล่าอะค่ะ
พาเมล่า มีเรื่องอะไรก็พูดมาสิ เงินหมดแล้วหรือยังไง
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะ คือ คุณตาลแฟนน้องสาวของคุณนะคะ ช่วงนี้สนิทกับเลขาคนใหม่มากเลยนะคะ
โอเค ผมเข้าใจละ เดี๋ยวคุณกลับไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
พี่อาร์ต มาได้ยังไงอ่ะพี่ ที่บริษัทพี่ช่วงนี้งานไม่ค่อยยุ่งเหรอ
เออนุ้ย พี่ถามอะไรหน่อยสิ ช่วงนี้พี่ได้ข่าวว่า ตาลกับเลขาใหม่ เขาค่อนข้างสนิทกัน เธอได้ยินบ้างไหม
อ๋อ คุณดาวเหรอพี่ เห็นพี่ตาลเขาบอกว่า คุณดาวเขาทำงานเก่ง พี่ตาลก็เลยต้องพึ่งพาคุณดาวเขาน่ะ
ถ้าเธอรู้เรื่องก็ดีละ โอเค เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ เอ๊ะ นี่มือไปโดนอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกพี่ คือของหล่นใส่น่ะ
เธอนี่ซุ่มซ่ามเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ทีหลังก็ระมัดระวังตัวบ้างแล้วกัน
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
พี่ตาล ผู้หญิงเมื่อกี้มันเป็นใคร พี่บอกมาเลยนะ ยังไงวันนี้ฉันก็ต้องรู้ให้ได้
อย่ามาทำตัวน่ารำคาญไปหน่อยเลย หัดเจียมตัวซะบ้าง ดูหน้าเธอสิ ซีดอย่างกับแม่บ้าน
พี่ตาล พี่อย่าลืมนะ ว่าที่พี่มีทุกวันเนี้ยเพราะใคร ที่เนี่ยมันบริษัทของพี่ชายฉัน โอ๊ย
อย่าเอาพี่ชายมาขู่ผมนะ ผมไม่ชอบ
ฉันเจ็บนะ
ถ้าคุณเอาพี่ชายมาขู่ผมอีก รอบหน้าไม่ใช่แค่เจ็บมือแน่
นุ้ย ช่วงนี้แกไม่ค่อยมาเที่ยวหาพี่เลยนะ ไม่มาหาพี่ ก็มาหาตามันบ้างก็ได้ เออ เดี๋ยวพี่มีประชุม แกเข้าประชุมกับพี่นะ
ไม่ไปหรอกพี่ หน้าหนูอ่ะมันซูมซะขนาดเนี้ย
แล้วนี่มือไปโดนอะไรมา
เปล่าพี่ ไม่มีอะไร
นุ้ย แกเป็นน้องสาวของพี่นะ เราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก แกคิดว่าเรื่องแค่นี้แกจะปิดบังพี่ได้เหรอ พี่เคยบอกแกแล้วใช่ไหม ว่ามีเรื่องอะไรก็ให้บอกพี่ แกนี่มันดื้อจริงๆเลย พี่บอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าแกมีเรื่องอะไรก็ขอแค่บอกพี่ ไม่ว่าพี่จะยุ่งแค่ไหน พี่ก็พร้อมที่จะปกป้องแกเสมอ พี่จะบอกอะไรให้นะ พี่ก็ยังเป็นพี่คนเดิม ที่ปกป้องน้องสาวได้เหมือนตอนเด็ก แกเข้าใจใช่ไหม
พี่อาร์ต ผู้ชายอะ ถ้ามันมีเงิน มันก็เปลี่ยนไปใช่ไหม พี่ตาลอะ เขารังเกียจหนู เขาบอกว่าหนูโทรมอย่างกับแม่บ้าน ไม่รู้จักแต่งหน้าแต่งตัว เขาบอกว่าเขาอาย เขาบอกว่าหนูทำให้เขาขายขี้หน้า พี่อาร์ต หรือว่า หนูจะเหมือนแม่บ้านจริงๆอะพี่
ไป เดี๋ยวพี่จะพาแกไปหามัน
ไม่เอาอะพี่ หนูไม่ไป หนูโทรมขนาดเนี้ย ถึงเขาไม่รังเกียจหนู หนูก็รังเกียจตัวเองอยู่ดี
นุ้ย แกไม่ได้โทรม แกก็แค่ไม่รู้จักแต่งตัวเท่านั้นเอง เชื่อพี่สิ น้องสาวของพี่ แค่แต่งหน้าแต่งตานิดหน่อย ก็สวยขึ้นแล้ว คุณพาเมล่า เดี๋ยวคุณพาน้องสาวของผมไปแต่งหน้าแต่งตาหน่อยนะ เออ แล้วคุณก็เรียกคุณตาล แล้วก็เลขาของเขา ไปรอผมในห้องประชุมด้วยนะ
ได้ค่ะบอส คุณนุ้ยคะ เชิญค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณนุ้ย
ค่ะ
หัวหน้าคะ นี่มันเก้าอี้คุณอาร์ตนี่คะ ถ้าคุณอาร์ตมาเห็นเข้าเนี่ย จะดีเหรอคะ
จะกลัวไปทำไม อาร์ตก็เป็นพี่ของผม ผมจะนั่งตรงไหนก็ได้ อีกอย่าง พี่อาร์ตก็กำลังจะเปิดบริษัทใหม่ ยังไงเก้าอี้ตัวนี้ ก็ตกเป็นของพี่ พอถึงตอนนั้น เธอก็จะได้เป็นเลขาระดับบอสเลยนะ
คุณอาร์ต
พี่อาร์ต
อยู่กันครบก็ดีแล้ว คุณดาว คุณออกไปได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้ คุณก็ไม่ต้องทำงานที่นี่อีก คำที่ฉันจะพูดต่อจากนี้ แกฟังให้ดีๆนะ ฉันจะพูดแค่3ข้อเท่านั้น ข้อหนึ่ง ตาล ถ้าแกไม่มีน้องสาวของฉันช่วย แกคิดเหรอ ว่าด้วยความสามารถของแก จะทำให้แกมีตำแหน่งเหมือนทุกวันนี้ได้ ข้อ2ตามกฎหมายสมรส นี่ถือว่าแกแอบนอกใจน้องสาวฉัน เพราะฉะนั้น ถ้าน้องสาวฉันฟ้องหย่ากับแก แกจะไม่ได้ทรัพย์สินอะไรจากน้องสาวฉันเลย ข้อ3คือข้อที่สำคัญที่สุด นี่คือน้องสาวของฉัน ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันดูแลน้องสาวฉันเหมือนไข่ในหิน ถ้าฉันไม่เห็นแก่ลูกของพวกแกสองคน แกคิดเหรอ ว่าฉันจะมาพูดดีๆกับแกที่นี่วันนี้ ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้อีก แกคงรู้สินะ ว่าแกจะต้องเจอกับอะไร ไปนุ้ย